สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูเหมือนว่าเอ่อจะมีความเคลื่อนไหวแปลกๆเกิดขึ้น คือเรื่องมันเริ่มจากภาพข่าวที่ดูเผินๆ เหมือนจะไม่มีอะไรเลย แค่การขุดดิน แต่พอไปดูรายละเอียดแล้วมันน่ากังวลขึ้นมาทันทีเลยครับ มีรายงานว่าฝั่งกัมพูชากำลังขุดสิ่งที่เรียกว่าคูเลต
อือฮึ
ซึ่งฝ่ายความมั่นคงบ้านเรามองว่ามันไม่ใช่การทำทางระบายน้ำหรือซ่อมถนนธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
แต่มันมีลักษณะเหมือนการเตรียมที่มั่นทางยุทธวิธีเลย แล้วที่น่าคิดไปกว่านั้นคือ มีข่าวตามมาติดๆว่าชาวบ้านฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะครอบครัวของกลุ่มที่เรียกว่าทหารบ้านนะครับ เริ่มทยอยออกจากพื้นที่แนวหน้ากันแล้ว มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์สองชิ้นที่พอเอามาต่อกันแล้ว ภาพมันดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ พอข้อมูลสองอย่างนี้มาพร้อมกัน มันยกระดับความน่ากังวลขึ้นทันทีเลย จากเรื่องที่อาจจะดูเป็นเรื่องปกติ ก็กลายเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งการจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้รอบด้านนะคะ เราต้องปะติดปะต่อข้อมูลจากหลายแหล่งมากๆ ทั้งมุมมองของฝ่ายการเมืองไทยที่ออกมาพูดเรื่องนี้ รายงานภาคสนามที่บอกเล่าเหตุการณ์กระทบกระทั่งล่าสุด แล้วก็ประวัติศาสตร์บาดแผลของพื้นที่ตรงนั้นที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว ไปจนถึงบทวิเคราะห์เกมการเมืองระหว่างประเทศ ที่มันซ้อนอยู่ในความขัดแย้งนี้อีกชั้นหนึ่ง วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูทีละปมกันค่ะ
ได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ปมแรกเลย เรื่องคูเหล็กที่ว่าเนี่ยแหละครับ ผมสงสัยจริง ๆ นะครับว่าการขุดคูเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่เชื่อถือได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ในวงการทหารเขาดูกันยังไงว่าแบบไหนปกติ แบบไหนคือการเตรียมพร้อมรบ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือคำว่าคูเลตในศัพท์ทหารเนี่ยมันหมายถึงคูที่ขุดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ทางยุทธวิธีโดยเฉพาะ ไม่ใช่คูระบายน้ำทั่วไป มันจะมีความลึกความกว้างที่ออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องกีดขวางการเคลื่อนที่ของยานพาหนะ โดยเฉพาะพวกยานเกราะ หรือใช้เป็นแนวป้องกันดัดแปลงสำหรับกำลังพลได้ด้วยพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจซึ่งท่านก็เป็นอดีตทหาร ท่านถึงได้ชี้ชัดเลยว่าการขุดลักษณะนี้ในพื้นที่ชายแดนที่ยังเปราะบาง มันคือการส่งสัญญาณทางทหารที่ชัดเจนว่าเรากำลังเตรียมพร้อม ซึ่งในภาษาสากลมันคือการแสดงเจตนาที่ไม่เป็นมิตร และอาจนำไปสู่การปะทะได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันมีสเปคของมันอยู่ ไม่ใช่แค่ขุดๆไป พอได้ยินแบบนี้แล้วโยงไปที่ข่าวการอพยพของครอบครัวทหารบ้าน ยิ่งน่าคิดเลย กลุ่มทหารบ้านนี่คือใครครับ ทำไมการอพยพของพวกเขาถึงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญขนาดนั้น
ทหารบ้านหรือที่เรียกว่ามิลิเชีย คือกำลังกึ่งทหารที่ประกอบด้วยคนในพื้นที่เองค่ะ พวกเขาไม่ใช่ทหารอาชีพที่ถูกส่งมาจากส่วนกลาง แต่เป็นชาวบ้านที่ถูกฝึกให้จับอาวุธเพื่อป้องกันหมู่บ้านตัวเอง ดังนั้นเครือข่ายข่าวสารของพวกเขาจะเร็ว แล้วก็ลึกกว่าคนนอกมากๆ ข้อมูลจากเพจมังกรซ่อนตัวที่เขาติดตามสถานการณ์ชายแดนมาตลอดเนี่ย ก็ชี้ประเด็นนี้ว่ามันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ทุกครั้งที่สถานการณ์จะตึงเครียด คือทหารบ้านซึ่งรู้สถานการณ์ดีที่สุด จะส่งข่าวให้ครอบครัวตัวเองย้ายออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนเสมอ มันจึงเป็นเหมือนเอ่อ early warning system หรือระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่น่าเชื่อถือมากสำหรับคนในพื้นที่เลยค่ะ
โห ฟังแล้วบรรยากาศมันดูน่ากังวลขึ้นมาจริง ๆ นะครับ แล้วความตึงเครียดที่ว่านี่ก็ไม่ใช่แค่การคาดการณ์หรือการเตรียมพร้อมอย่างเดียว เพราะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยใช่ไหมครับ
การอีกต่อไปแล้ว เพราะมีการปะทะที่ส่งผลให้มีคนบาดเจ็บจริง ๆ เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานี้เอง ก็มีเหตุระเบิดที่เนิน สี่หกเก้า ในพื้นที่ช่องบก ทำให้จ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยของเราได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด หรือถ้าย้อนไปปีก่อนแน่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการยิงปะทะกันช่วงสั้นๆ เพราะทหารกัมพูชาพยายามจะเข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงกันไม่ได้ จะเห็นว่ามันมีเหตุการณ์กระทบกระทั่งเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ และพร้อมจะบานปลายได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
พอสถานการณ์มันเปราะบางขนาดนี้ ก็มาถึงคำถามสำคัญว่า แล้วเราจะรับมือยังไง ซึ่งเรื่องนี้พลเอกรังสีในฐานะแคนดิเดตนายก ก็เสนอนโยบายที่ต้องใช้คำว่าแข็งกร้าวมากๆเลยนะครับ ท่านประกาศเลยว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้ว กัมพูชาโจมตีพลเรือนไทยอีก จะตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน และต้องเป็นการรบนอกประเทศเท่านั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งประเด็นที่คนให้ความสนใจมากที่สุดในแนวนโยบายนี้ก็คือเป้าหมายที่ท่านประกาศว่าจะโจมตี นั่นคือสั่งทำลายบ่อนคาสิโนตลอดแนวชายแดนทั้งหมด ตอนแรกคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันดูแปลกๆ ทำไมต้องเป็นบ่อนคาสิโน แต่ท่านให้เหตุผลว่านี่คือการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว หนึ่งคือทำลายฐานที่มั่นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจสีเทาที่ใช้ไทยเป็นเหยื่อ สองคือเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของกลุ่มผู้มีอำนาจในกัมพูชาค่ะ
ประเด็นนี้สุดยอดมากครับ พอได้ยินเรื่องโจมตีบ่อน ผมนึกถึงบทวิเคราะห์ของศาสตราจารย์ซาคารีอบูซาเลย นักวิชาการด้านความมั่นคงจากสหรัฐ ท่านเคยชี้ไว้นานแล้วว่าธุรกิจสีเทาพวกนี้ ทั้งบ่อนทั้งแก๊งสแกมเมอร์ มันไม่ใช่แค่กลุ่มมาเฟียธรรมดานะครับ
อือฮึ
แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเครือข่ายชนชั้นนำทางการเมืองและทหารในกัมพูชาเลย แสดงว่าข้อเสนอของพลเอกรังสี ไม่ใช่แค่การตอบโต้ทางทหารแบบมั่วๆ แต่เป็นการเล็งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่กระทบผู้มีอำนาจโดยตรง
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนสมการจากการปะทะตามแนวรบ ไปสู่การโจมตีศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเงินที่ค้ำจุนอีกฝ่ายอยู่ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นการส่งสารไปถึงกลุ่มอำนาจอื่น ๆ ในกัมพูชาด้วยว่าอย่ามายุ่ง นอกจากนี้พลเอกรังสียังเสนอให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ด้วย ตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ครับ ท่านพูดถึงการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ และบอกให้กัมพูชาไปเข้าร่วม ยู เอ็น ซี โอ แอล เอส ก่อนถึงจะกลับมาคุยกันใหม่
ผมอยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ เอ็ม โอ ยู ที่ว่าคืออะไรแล้ว ยู เอ็น ซี โอ เอส ที่เป็นกฎหมายทะเลมันมาเกี่ยวอะไรกับปัญหาเขตแดนบนบกครับ
ได้ค่ะ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ย มันคือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก คือพูดง่ายๆนะคะ เป็นข้อตกลงที่เรากับกัมพูชาจะมาตั้งคณะกรรมการร่วมกันเพื่อหาทางปักปันเขตแดนที่ยังทับซ้อนกันอยู่ให้มันชัดเจน แต่ปัญหาคือกระบวนการมันแทบไม่คืบหน้าเลยมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วค่ะ เพราะไปติดอยู่กับปัญหาการตีความเรื่องสันปันน้ำที่ไม่ตรงกัน
คำว่าสันปันน้ำนี่ก็ได้ยินบ่อยมาก แต่เอาเข้าจริงมันคืออะไรครับ ทำไมถึงตกลงกันไม่ได้สักที
สันปันน้ำหรือ watershed line โดยหลักการก็คือแนวสันเขาที่สูงที่สุดที่แบ่งว่าน้ำฝนที่ตกลงมาจะไหลไปทางไหน ถ้าไหลลงฝั่งซ้ายก็เป็นของประเทศหนึ่ง ไหลลงฝั่งขวาก็เป็นของอีกประเทศหนึ่ง
ฟังดูก็ง่ายๆนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูง่าย แต่ปัญหาคือสันเขาไหนล่ะ คือสันที่แท้จริง แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้สมัยอาณานิคมอาจจะชี้ไปที่สันหนึ่ง แต่แผนที่ที่เราสำรวจเองอาจจะชี้ไปอีกสันหนึ่ง พอเส้นมันขยับไปบนแผนที่แค่ไม่กี่มิลลิเมตร มันหมายถึงพื้นที่บนพื้นดินจริง ๆ หลายตารางกิโลเมตรเลยนะคะ นี่แหละค่ะหัวใจของปัญหาที่เถียงกันไม่จบ การที่พลเอกรังสีเสนอให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้วไปเริ่มที่ ยู เอ็น ซี โอ เอส เนี่ย มันคือการเปลี่ยนเกมเลย
เปลี่ยนเกมยังไงครับ
คือการเป็นการบอกว่าเราเลิกคุยกันเองสองฝ่ายแล้ว เพราะต่างฝ่ายต่างก็ตีความเข้าข้างตัวเอง แต่ให้ไปยึดตามกรอบกติกาสากลแทน ซึ่ง ยู เอ็น ซี โอ แอล เอส หรืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล ถึงแม้ชื่อจะเป็นเรื่องทะเลนะคะ แต่มันมีหลักการเรื่องการแบ่งเขตแดนที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติอยู่ การดึง ยู เอ็น ซี โอ แอล เอส เข้ามา ก็เหมือนกับการดึงกรรมการที่เป็นสากลเข้ามาตัดสิน มันลดโอกาสการใช้เหตุผลแบบข้างๆ คู่ๆของแต่ละฝ่ายลงไปได้เยอะ เป็นท่าทีที่แข็งกร้าวและต้องการตั้งหลักเจรจาใหม่ทั้งหมดบนกติกาที่เป็นกลางมากขึ้นค่ะ
หูพอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมันมีเรื่องราวซับซ้อนฝังอยู่เยอะมากเลยนะครับ มันเป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับไอ้ความขัดแย้งที่ช่องบกเนี่ย
ของสมรภูมิ ที่นองเลือดที่สุดแห่งหนึ่งในช่วงปลายสงครามเย็นราวๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสงครามอินโดจีนครั้งที่ สาม ซึ่งคู่ขัดแย้งหลักของเราไม่ใช่กัมพูชานะคะ แต่เป็นกองทัพเวียดนามที่หนุนหลังรัฐบาลเฮงสำรินในพนมเปญและได้รุกล้ำอธิปไตยเข้ามาตั้งฐานที่มั่นในฝั่งไทย
นั่นคือการรบเต็มรูปแบบเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่ง
เป็นสงครามเต็มรูปแบบเลยค่ะ มีการใช้ทั้งทหารราบ ปืนใหญ่ แล้วก็กำลังทางอากาศเข้าสู้รบกันอย่างดุเดือดเป็นเวลานาน ข้อมูลทางการของฝ่ายไทยระบุว่าเราสูญเสียทหารไปในยุทธการครั้งนั้น หนึ่งร้อยเก้า นาย และบาดเจ็บอีก หกร้อยหกสิบสี่ นาย
โห
ตัวเลขผู้เสียชีวิตกับบาดเจ็บนี่สูงมากนะครับ เกือบ แปดร้อย คน นี่คือความรุนแรงของสมรภูมิที่คนรุ่นใหม่อย่างผมอาจจะลืมหรือแทบไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ใช่ค่ะ และความทรงจำเกี่ยวกับสมรภูมินี้ก็ยังมีความซับซ้อนอยู่ ในขณะที่หน่วยงานทหารในพื้นที่อย่างกรมทหารราบที่ หก มีการสร้างอนุสรณ์สถานวีรกรรมช่องบก และบันทึกไว้ว่าเป็นภารกิจที่ประสบความสำเร็จในการผลักดันผู้รุกราน และปกป้องอธิปไตยไว้ได้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง งานวิจัยเชิงวิชาการจากต่างประเทศกลับให้ภาพที่แตกต่างออกไปค่ะ
ต่างกันยังไงล่ะครับ
มีบทวิเคราะห์ของนักวิชาการอย่างคลาร์กเนอร์ที่มองว่าปฏิบัติการครั้งนั้น อาจเข้าข่ายเป็นความล้มเหลวทางยุทธวิธีของกองทัพไทยด้วยซ้ำ เขาประเมินว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจริงของฝ่ายไทยอาจจะสูงถึง สองร้อย นาย เทียบกับเวียดนามที่ชำนาญการรบในพื้นที่แบบนี้มากกว่า อาจจะเสียไปแค่ราวๆ สี่สิบห้า นาย มุมมองนี้อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรื่องราวของสมรภูมิช่องบก ไม่ค่อยถูกพูดถึงในประวัติศาสตร์กระแสหลักของไทยมากนักเมื่อเทียบกับสมรภูมิอื่นๆ เพราะมันเป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาลค่ะ
จากสนามรบที่นองเลือด พอสงครามเย็นจบลง มันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่นี้ต่อครับ
พอสงครามเย็นสิ้นสุด รัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหาวัน ก็มีนโยบายที่โด่งดังมากคือ เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ทำให้พื้นที่ช่องบกที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของสงคราม ถูกตั้งชื่อใหม่ที่สวยหรูว่าสามเหลี่ยมมรกตหรือ Emerald Triangle ด้วยความหวังว่าจะให้เป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่าง สาม ประเทศ คือไทย ลาว และกัมพูชา ซึ่งมาบรรจบกันตรงนั้นพอดี
ฟังดูเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีมากเลยนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นจริงไหม
น่าเสียดายที่มันเป็นได้แค่ความฝันค่ะ วิสัยทัศน์นั้นสวยงามมาก มีการพูดถึงโครงการอย่างสนามกอล์ฟสามแผ่นดิน หรือตลาดการค้าชายแดนร่วม แต่ในความเป็นจริงโครงการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ช่องบกโดยตรงกลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เพราะมันเจอกับอุปสรรคที่แข็งแกร่งกว่าวิสัยทัศน์ทางการเมืองเสียอีก ทั้งการขาดแคลนถนนหนทาง โครงสร้างพื้นฐาน พื้นที่บางส่วนก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และที่สำคัญที่สุดคือ ปัญหาการปักปันเขตแดนที่ยังไม่ยุติ กับอีกหนึ่งมรดกจากสงครามที่อันตรายที่สุด
ทุ่นระเบิด
ใช่ค่ะ นั่นคือทุ่นระเบิด
เรื่องทุ่นระเบิดนี่น่ากลัวจริง ๆ นะครับ มันเหมือนกับสงครามยังไม่จบ แต่เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นศัตรูที่มองไม่เห็นแทน ส่วนที่น่าขนลุกที่สุดสำหรับผมคือ ข้อมูลจาก พี พี ที วี ที่รวบรวมไทม์ไลน์ไว้ว่า แค่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเดียว มีทหารไทยเหยียบกับระเบิดไปถึง เจ็ด ครั้ง
เจ็ดครั้งเลยเหรอคะ
ครับ แล้ว สี่ ครั้งในนั้นเกิดขึ้นหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วด้วยซ้ำ มันเหมือนสงครามทิ้งทหารเงียบ ๆ ที่ยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไป แม้การสู้รบจะจบลงแล้ว
เป็นภาพสะท้อนที่น่าเศร้ามากเลยค่ะ ความตายและความเจ็บปวดยังคงถูกฝังอยู่ใต้ผืนดิน รอวันที่จะมีคนโชคร้ายไปเหยียบมันเข้า ไม่ว่าจะเป็นทหารที่ลาดตระเวน หรือชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า มันคืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้สนามรบไม่สามารถกลายเป็นสนามการค้าได้อย่างแท้จริง เพราะใครจะกล้าไปลงทุนทำธุรกิจในพื้นที่ที่ยังต้องเดินไปลุ้นไปว่าจะเจอระเบิดเมื่อไหร่
นอกจากมรดกทางกายภาพอย่างทุ่นระเบิดแล้ว มันยังมีเรื่องเกมการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ พลทวทนกอนิตนองแม่ทัพภาคที่สองเคยวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจ ว่าความตึงเครียดที่ชายแดนตอนนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องไทยกับกัมพูชาสองประเทศ แต่ต้องมองภาพใหญ่ของภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ท่านมองว่ากัมพูชากำลังเล่นเกมการทูตเพื่อถ่วงดุลและหาประโยชน์จากมหาอำนาจทั้งสองฝั่ง ในด้านหนึ่งก็กระชับความสัมพันธ์กับจีนอย่างแนบแน่น ผ่านความร่วมมือที่ฐานทัพเรือเรียม ซึ่งทำให้สหรัฐกังวล แต่อีกด้านหนึ่งก็หันกลับมาฟื้นความสัมพันธ์ทางการทหารกับสหรัฐ ผ่านการกลับมาซ้อมรบร่วมกันอีกครั้งหลังจากหยุดไปนาน
หมายความว่าความขัดแย้งชายแดนอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมที่ใหญ่กว่านี้
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ความตึงเครียดที่ชายแดนอาจถูกใช้เป็นไพ่ในการเจรจาต่อรองกับมหาอำนาจ หรือแม้กระทั่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ความเข้มแข็งของผู้นำคนใหม่ในเวทีการเมืองภายในประเทศของเขาเอง ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องเส้นเขตแดน แต่มันคือภาพที่ซับซ้อน ซึ่งประกอบด้วยผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา ประวัติศาสตร์ บาดแผลที่ยังไม่คลี่คลาย การเมืองภายในของกัมพูชา และเกมการถ่วงดุลอำนาจของมหาอำนาจโลกอย่างจีนและสหรัฐค่ะ
โห เราเริ่มจากการขุดคูเล็กๆ ริมชายแดน แต่พอเจาะลึกลงไป มันพาเราไปถึงเรื่องประวัติศาสตร์สงคราม เศรษฐกิจสีเทา ไปจนถึงเกมการเมืองของมหาอำนาจโลกเลยนะครับ มันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมากๆเลยนะเนี่ย แต่นิดแตะหน่อยก็อาจจะบานปลายได้เลย
อย่างใกล้ชิด สุดท้ายนี้มีประเด็นน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คำขวัญที่ว่าเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้านั้น เป็นแนวคิดที่ดีและสวยงาม แต่สำหรับพื้นที่อย่างช่องบก ที่พื้นดินยังคงชุ่มโชกไปด้วยเลือด และความทรงจำจากสงคราม และยังเต็มไปด้วยกับระเบิดที่มองไม่เห็น มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า การพัฒนาทางเศรษฐกิจจะสามารถลบล้างประวัติศาสตร์แห่งความขัดแย้งได้จริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ทับลงบนบาดแผลเก่าที่ยังไม่เคยได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริง เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับพื้นที่แห่งนี้ค่ะ